ท่ามกลางการพัฒนาระบบโทรคมนาคม ผู้ให้บริการสื่อสารได้เร่งเดินหน้าขยายเครือข่าย โดยการติดตั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ แต่ปัญหาหนึ่งที่กำลังตามมาคือ ความวิตกกังวลของชุมชนบางพื้นที่ ที่เกรงว่าคลื่นจากเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
ก่อนที่จะมีการตั้งผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมาขออนุญาตกับทางเรา ก็คือ1เนี่ยจะต้องมีการประเมินความแรงของสนามแม่เหล็ก 2จะต้องมีการทำความเข้าใจกับประชาชนก่อน หลังจากตั้งไปแล้วเนี่ยถ้าประชาชนยังกังวลอีกก็คือหลายคนก็ร้องเรียนมาที่กสทช.อีก กสทช.อาจจะไปตรวจเอง หรือถ้าประชาชนไม่มั่นใจ เราอาจจะมีหน่วยงานกลางเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องนี้อีกทีหนึ่งถ้าเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของเราก็ให้ประชาชนสบายใจได้ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นอกจากนี้ทางกสทช.ยังมีสำนักงานมาตรฐานและเทคโนโลยีโทรคมนาคม ในการกำกับดูแลความปลอดภัยต่อสุขภาพประชาชน จากการใช้เครื่องวิทยุคมนาคม โดยจะมีหลักเกณฑ์มาตรฐานกำกับดูแลผู้ประกอบการ ทั้งก่อนและหลังการจัดตั้งสถานีฐาน ซึ่งจะมีการตรวจวัดระดับการแผ่คลื่นความถี่ของเสาสัญญาณมือถือ
สาระสำคัญมันอยู่ที่สายอากาศนะคะสายอากาศเนี่ยเวลาที่ต่อจากเครื่องสถานีฐานนะแล้วมันขึ้นไปต่อสายอากาศ จุดนั้นนะคะเอาแค่เรามองแค่จุดนั้น ถ้าหากเครื่องมันทำงาน ก็แสดงว่ามันมีการแพร่กระจายของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา แต่จุดนั้นเนี่ยคนทั่วไปไม่ได้เข้าไปหรอกค่ะ จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ภาคสนามมากกว่าที่เขาเข้าไป
ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.ซึ่งเป็นไปตามข้อกำหนดของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ สามารถสร้างความมั่นใจได้ว่าคลื่นจากเสาส่งสัญญาณมือถือไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน คนในพื้นที่ที่อยู่ใกล้สถานีฐานจะได้คลายความวิตกกังวลและใช้โทรศัพท์มือถืออย่างปลอดภัย